สบายดีครับพี่น้องป้องปายทั้งหลายครับ เหตุด่วนเหตุร้าย คำมาแล้ว
อืม
อยากโทษมันเฮ็ดแต่ก่อนนี่
รักมันบ้ามันจะเลย
อันมองกันมองแซ่บมามองนี่
เออ
คำ <laughs> พันว่า
อืม
เนาะ เขาบ่มีอันนี้ซื้อบ่แซ่บเลยพี่น้องนี่
<coughs> เออ
<laughs> ลิ้นครับพี่น้องลิ้น บ่รู้รสชาติแหละครับบ่มีอันนี้ แนวเลียแนวเลียเพิ่นเอิ้น ลิ้นหมูครับ <laughs> แต่พอเราว่าเราในเฮ็ดอันแต่ก็เสือน แต่ก็ลาบซื้อมาลิ้นไหมอ๋อบ่นะ
จ้าลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งเอาซื้อมาลิ้นไหมเนี่ย สูตรบ้านๆนี่แหล้ว ไหน
อืม
เอาไปรวนเอาเนาะ
อืม
รวนรวนรวนเรียบร้อยแล้วก็ โยจีบางลิ้นไหมเข้ามาก็ซอยซอยซื้อบ่เนาะเขาคั่วมาเพชรลงแล้วแล้วแหละเนาะ
เออ
เอ๊ะยังได้การอยู่ดอกคุณนาย สายนี้มักขมอยู่แล้วพี่น้อง
เออ
ได้การได้การ อืม นี่
อืม
เขาบ่มีลิ้นแล้วบ่แซ่เลยพี่น้องเด้อเพิ่นก็ได้
อืม
หมดเลยบ่ว่าคนว่าสัตว์เขาบ่มีลิ้นแล้วจบเลยบ่แซ่บ
กินเจอก็บ่ได้เด้อ
เออกินแต่ก็บ่แซ่บเขามีลิ้นแล้วแล้วไว้ได้การโลด อ้าวเบิ่งตอนพันลวนพันปรุงแล้วบ้านนี้พี่น้องยุงก็เริ่มมาแล้วครับ ปฏิบัติการแล้วนี่หัวหน้า
เออ ส่วนให้มันแห้งน้ำแห้งจะน้อยก่อน
ใช้วิธีลวนเอาพี่น้อง
อืม การปิ้ง
อืม
การย่าง
คือกันเท่านั้นบ่เดียดอก
แต่พ่อจะอ่านก่อนนี่ จะอ่านนึงก็บ่บ่เฮ้ยอันน้อยนี่นะ
เอามากินน้ำบัวเขาก็ได้กลับน้ำเด้
มีนะเพื่อ มันแก้ดอย
อืมบ่เป็นกับ เอาตัวห้องตะไส้น่ะ
อันนี้นี่เหรอ
เออ จบเลย
โอ้เดียวนี่
อืม อืม ประมาณสูตรนี้สูตรใส่มังลิ้นไหมมังลิ้นฟ้าพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันเป็นเอาบ่เป็น พี่น้องว่า
มันบ่เป็นมันไปก็เลย
กลับก็ยังกลับเห็นเนาะ
โย เป็นหมด
อืม เออรายการ อาหารจานเดียว ตะกวงมาแล้วคุณ ให้แต่ส่วน
บ่พ่วง
อืม มันไปให้ไปส่วนตัวแล้วมันเอ็ดยังไงกิน
เออ
ข้าว
ว่า
โซ่แสวงไปทะเลเนาะคือบ่เห็นหน้ามื้อนี้เนาะ ฮะ
ผักทางบัว
เอิ้นเอิ้นไปทางนี้บ่ได้เหรอโซ่แสวงที่ได้ยินเด้
เออ
เอิ้นสมอนึงเหรอ
เออเนี่ยมันพูดนึงจะหวด
มอนึง <laughs> บ่หมายดิเอิ้นสหวด
เออ
เพิ่นผู้ใหญ่บ้านประกาศอีกเหรอ
ไม่ดีก็ถูกเอานะผม
เออ เออรายการพี่น้องไอ้ฟดบัวๆแล้วพุ่น แม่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 เนี่ย เอาเดี๋ยวจะปรุงนะบ้านนี้พี่น้องเอ้ย เอาแบบเลยคนนานนี่ฮะวัน
เออ
เอาลิ้นมาเสื้อไฟบัดนี้
เออ
ก้อยลิ้นเสื้อลิ้น
เออ อันนึงอันนึงลิ้นไหม อันนึงลิ้นหมู
บ้านเฮา ลิ้นหมูกับลิ้นฟ้าลิ้นไหมแล้วแต่คนเอิ้นเนาะ
เออ เออ เออ
ภาษาไทยไม่เตือนนี่
จ้า
เขาเป็นมากเตือนภาษาไทยพี่น้องก้อยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่จักแต่ภาคอีสานนะมาลิ้นไม้มาลิ้นฟ้าไทย ไทยญ้อเออมาลิ้นไม้เนาะ
เออ
อืมแต่ว่าไทยลาวก็มักลิ้นฟ้าอ๋อไม่ใช่เลย
เออ
แต่ว่าภาษาไทยนี่บ่จักไม้เตอมากเตอบัดนี้ เออ
เด็ด
ไปสั่งก็บ่จักเอ้าเดาไปนี่นะเขาก็บ่กล้าเว้ายามมันบ่แม่นพี่น้อง เปิดพจนานุกรมมึงก่อน <laughs> เอ้าเผาแก๊สเอาพี่น้อง อืมก็จะว่ามันคิวมันคิวรถ
อืม
บ่คิวดอกครับแก๊สหุงต้มอยู่แล้วแก๊สสำหรับใช้อันนี้อยู่แล้วเห็นเนาะบ่แม่นแก๊สรถยนต์เฮ้
เออ นั่นคือ
มันก็ได้ย่านเด้แก๊สรถยนต์มันก็
อยู่
ว้ายคิวกินบ่ได้เลยเนาะ
จากอันนี้คิวก็บ่มาเฮ็ดแนวกินอยู่ดิ
อืม
มาเฮ็ดอันนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกับข้าวกับปลา
เอา บัดนี้ถ้าเบิ่งตอนปรุงพุ่นละ หัวหน้าเพิ่นว่า
ใส่ห้องไว้ก่อน
อืม
อัน
อันนี้นี่แหละหัวหน้านี่
อยู่
อ่าตัวเพียแล้วมันก็จะบ่หมดคนน้อยพุ่นหรอหัวหน้านี่
เดี๋ยวจะขั้วน้อยขั้วเยอะก็บ่จักแล้ว
เนาะ
เยอะ
มันย่านบ่ผัวอยู่เด้อคนน้อยพ่อข่อยเอ้ยมัน
อืมเปลี่ยนห้องมันขึ้นไม้ซุปนี่ก็พอเอง
<laughs> โอ้ยลวนหมู่น้อยเดียวก็ยังเบิดเครื่องขวดแล้วพี่น้อง
เออ
อืม
เปลี่ยนห้องมันขึ้นไม้อีก
<laughs> โอ้ยบ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่พี่น้องก็บ่ส่องพุ่นพี่นี่ <laughs> เบิ่งแล้ว
มันได้เรียกคนละป้องสมุน
<laughs> เอาลูกค้ามาแล้วพี่น้องเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอ้ยแกหนาวก่อนอืม
เออ
อืม บ่หลอกลวงกันแม่นอันเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปขายของกันครับบัดนี้ ครับไปเปิดเผยตัวเองได้ไหม แม่นไผนี่ <laughs> คุ้นๆอยู่เนาะ
คุณบ่ครับพี่น้อง
คุ้นอยู่ลูกลูกน้องปลาต้อยเนาะ เอาเจ้าบ่ครับ
บ่เถอะ
บ่ครับบ่บ่บ่
เออ บ่
เขาจะได้มาหุ่งแล้วไปตำนี่ค่อย
บ่
เอาแม่แม่แม่เอาแม่
เอาแม่เอาแม่ย่านจะบ่เอาเอาซองหน่วยรถ
อืมอืม
ผู้สาวเก่าค่อยมาขนาดจะมาหุ่งเรื่อง
อืม
ผู้สาวเก่า เอาซองรถเออ
อันนี้ไปให้ผู้สาวใหม่อันนี้ผู้สาวเก่า
<laughs> ได้การ เอาพุ่นเอาพุ่นลอยลอยแล้วพุ่น
เอาสาวใหม่นี่ละพอค่อย
โอ้ส้มบ่แล้วไงจังบ่แล้วจะเที่ยมึงมาเด้ ฮะ แล้วไงบ่แล้วจะเที่ยกูรถท่ากินเด้
แต่ค่อยถ้า
อาไปท่ามาครับพ่อความเมาแล้ว
ถ้าจนได้ย่างมาเบิ่งผีค่อยก็ได้มันครัวแล้วคือหยัง อ๋อ
ได้การได้หันทนเนี่ย
ได้การได้การมึงพักครับมึงพักครับ
เอ๊ะ หืม
เออ
อ๋อ
กูด่ากลับเข้าไปเนาะ
มักลื่นไหมอีก
หืม ลิ้นกับลิ้นใส่กันมื้อนี่เบิ่งเอารถหำ สุดยอด ข้อความบันเทิงนะมื้อนี้
อ่าอันนี้ไม่เท่าค่อยมาขนาดเดี๋ยวค่อยขอไปให้แม่เท่าซะเด้อ แม่เท่าค่อยมาขนาดได้มาเนี่ย
โอ้อันนี้ก็ซักก็ซื้อมาเมื่อกี้นี้ บ่ได้เด้อันนี้บ่ได้
อ่าอันนี้ก็พอเท่าค่อยมาขนาดเดี๋ยวไม่ไม่ค่อยเอาเด้อเดี๋ยวพอเท่า
เออ เอาซะ เออก็ปาดทางก็อันน้ำปลาเด้
อันนี้พอเท่าแม่เท่าผู้สาวมือผู้สาวเก่า
น้ำปลาเด้ น้ำปลาปลาแดกมานะเอาแม่
น้ำปลาบ่เอาแล้วมันมีแล้วอันนี้ไว้เจ้าสาวมันหมดแล้ว
บ่สวนก็อยู่เฮียน
น้ำตาลนี่เราไว้เสื้อแต่มะฮุ่งน้ำตาล
เออ
อยู่เฮียนมันหมดแล้ว
เออเอา
อ๋อ
ขอยืมไปก็เด้อ
บ้านสวนกันอยู่บ้านเหรอ
อืม
อยู่อยู่
อ๋อ ไปเฮ็ดแต่คู่มือนี่
ขาข่าวพี่น้อง เจ้าเคยเห็นบ่ขาข่าวนี่
เออ
เห็นขาข่าวว่าได้ที่อยากดมแล้วได้ข่อย
เออ เออ
หอมนี่เนาะข้าว
เออ
หอมเลย
อืม
ไปเมียก็ละพี่น้องได้แนวกินแล้ว
เอามาเบิ่งด้านนี้มันซอยซอยซอยนี่ซอยห้อมมาบัดนี้
อืม
อืมรายการรายการ พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะแซ่บบ่แซ่บก็อยู่หม้องนี่แหละ
บ้าน อืม
เอาลาบลิ้นหมูเสิร์กับ มักลิ้นไม้นี่แหละบ้านเฮานี่อืมบ้านอื่นเอิ้นมากแต่ก็บ่รู้แหละ
เอานี่เส้นจะหน่อยเนาะ
อืม อืมเอาเสิร์เข้าไปข้างหน้า
แต่นั่นมันแซ่บเนาะ
เฮ้ย เหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วนี่
โอ้เคลียร์อื่นหมดเลยนี่
เอ้า พี่ตุ้มโอ้ยเพิ่งมาเนาะ
อืม
อ๋อใช้ผัดแบบเนี้ยเหรอ
เขาเรียกมากเตอบานเจ้าน่ะ
หืม
มากอันนี้ภาษาไทยเรียกมากเตอมากกัน
หมักเซกา
ฮะ
นี่นะเนี่ยเอาเออเอเทเราว่า
มาเสกะ เออมาเสกะ
อ๋อ
เออ
มากอะไรเอา
เออ
เรียกมั่วแหละเจ้า
เฮ้ยเหมือนลิ้นเหมือนกันเนอะ
เออลิ้นน่ะนี่เอามากเตอเหนียว
ลิ้นวัว
เหรอบ้านเจอมาดิ้งงัว โอ้อีห่าไอ้
คนไทยอะนะ
เออ
คนพระโขนงหัน
ลิ้นวัว
เออพระโขนงเรียกมาลิ้นงัว
ลิ้นยาวน่าดู
อืม
โอ้ยพี่น้องไอ้เสื้อได้บ่ได้ดอกบ่แม่นดอกค่อยว่านี่
อืมถือว่า
โอ้ยตัวตัวตัวเอาเบิ่งปรุงดีกว่า
เนาะ
บ่แม่นดอกคนไทยแต่จะมาเอิ้นลิ้นงัวเนาะ
บ่มึงเอา อ๋อ
ต้องถามว่าเคยกินไหมเออไม่เคย
เจ้าเคยกินเหรอตะตุ้ม
รายการมันพูดน่ายอดเลย
อืม
สุดยอดเลยนี่
จะแหละ
อันคักแล้วนี่
ครับ ครับเอาหอมไปก่อน
มันร้อนหรือเปล่าน่ะ
อืม
ไม่ร้อนเย็น
ไฟดับหมดแล้ว
เย็น
เหรอ
จะจะโมงแล้วสันนี่
อืมมันหกโมงแล้วมันเย็นแล้ว
เออ
ไม่ร้อน
อืม ตอนบ่ายร้อน
เออตอนบ่ายมันจะร้อนอันนี้มันเย็นแล้ว
พรุ่งนี้มากินตอนบ่ายดีกว่า
เอา
เออมันจะได้กินร้อนๆเออ
กินร้อนๆ
ออกไปกินตาแดดอีกเออ
จะกินฮ้อนๆก็กินท่านไฟเดี๋ยวจะ
เอาบัดนี้เอาเลย
แล้วเลย
เอาไหม
ไม่เอาปากพองปากพอง
ถ้าจะกินร้อนแล้ว ต้มกาแฟตอนเช้าคือเฮ็ดนั้นวางไว้เป็นชั่วโมงยังเหมือด
เนาะ
เออถ้าจะกินร้อนๆก็ใส่เลยไม่ต้อง
ไอ้นี่ชงมาแล้วก็มาตั้งไว้
อืม
โอ้น่านี่หน่อย
ได้การ
ลองมาดูบัดนี้มึง
เอาซิมบัวเจ้าก็ซิมบัว ซิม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 
คุณยานเบี้ย
ใส่
ยำมาแซ่บโพดเนาะ
แล้ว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 ใส่หมูหรือใส่อะไร
หมูลิ้นเนี่ยว่ะ
อ๋อ
ลิ้นน้อยเดียวเนาะ
อืมลิ้นลิ้นผสมลิ้นแบบนี้
ลิ้น
อ๋อลิ้นลิ้นลิ้นกัดลิ้น
เออ สุดยอด คนมักคมนี่สุดยอดเลยเนาะ
อืม
คำพูดบ่มักคมฮักกะว่าไปอีกแบบพี่น้อง แต่ว่าสุดยอดแล้วเบิ่งนะทางนี้บ่าวญ้อนี่ก็เบิ่งแล้วครับนี่
เลิกการเลิกการ
อืมเอา อืม
ลองมั้ย ครับเอ๋
เสดอบัตรนี่จะได้อันนั้นได้ปะเนี่ยโอ้วางไว้ก่อนเอาตื้อไว้ให้ก่อนเอาตื้อไว้ก่อน มันบ่ได้เด้มันต้องกับแนวนี้มันจังอยู่คุณนะ
อืม อืมเอาด้วยเลย อืมเอาด้วยเลยเดี๋ยวมัก
อืม อืม
อืม
อืม
ข้าไปจะน้อยเนาะ จิ้มจะน้อยเนาะ
อืม
จิ้มก็สิเหลือนั่นเขามาเฮ็ดอันนี้ครับคุณรุ่นโย
บ่เผ็ดบ่ค่อยเผ็ดเนาะ
อืม
คักคักคักคุณน้องสุดยอดแล้ว
อ่ะ
ซึ่งเผ็ดนะยอดเลย
เนาะ
คมมันล้ำ
อ่าน
ผู้เดินมาคมมา <laughs> สู้นี่เลย
ลองเบิ่งลองไปนี่เนี่ย
อืม ก้อยซะสีงัวก็ได้เลยบ่ได้เว้าเลยพี่น้องนี่ เนาะ มาดินไหมนี่
ไม่ใช่จะเรียกกินเลยนี่
<laughs> เดี๋ยวเรียกเลยเพราะว่าเข้าเขาก็มีเด้
เออ อ๋อเอา
อืม เอาตั้งไปกินแล้วบ้านนี้พี่น้อง แม่มันคือมันสุดยอดแท้เอาไปตั้งไว้ทิ้งเตาแก๊สผมก็ได้หัวหน้ายานมันตักแล้วกันก็ได้เออ
กินน้อยแมวนะมันร่อย
โอ้ยมาเรียบร้อยเลยเนาะมันปรุงแบบนี้มันให้กินเด้บางคนว่ามันบ่เผ็ดออกเพราะว่า
โย โย
มันบ่ย่านได้เผ็ดมันย่านมันบ่ได้กิน <laughs>
อืม แต่ฟ้าสิกลัวไปมันก็จะเปิดเข้าไปกินหนาน้ำตู้น้ำเจกันเลย
สุดยอดเลยพี่น้องเลยค่าขนาด เอาสัมพันธ์ก้อนเป็นเนาะเอา โอ้ยได้ฮอตอ่ามันได้ลิ้นน้อยๆนึงคือได้หลายปานนี้เนาะ เอาบ่วงเอาบ่วงบ่วง
โอ้ย ฝ่ามอนดูฝ่ามอล้าง
ไปไปไป มองแม่พี่น้อง
งาน
พูดเอา
ตัดออกจากเครื่องเงิน แก้บ่ให้มันเป็นแข้งๆอันนี้เนาะ
เอาไปเมื่อฟ้าขนาเจ้าน่าไปกินนะเอาแม่ตัวน้อยนะ
คุณดองเงินเอาไปเย็นคั่วเสื้อ
อืม
บ่
โอ้ยบุรีอะ
นะ
มัดเมืองครัวสโกกาแฟพี่น้องไอ้มาลินไหมหัน
ไม่ อ่าซอยซอยดิบนี่ออก
ฮะ
ซอยดิบนี่ออก
บัวแล้วเขาก็จี้ออก
เจ้าเดี่ยวเจ้าพื้อ
จี้แล้วมันจังออกกาบมันออกมันกินได้เหมือนกันแหละตามดีเข้ากินกับลาบดิบๆก็ได้ เห็นกาบเห็นเตือก็ได้อยู่แล้ว
เออผมก็ ไป
อ่ะสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปิดคลิปก่อนพี่น้อง
อืม
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ เมนูอาหารบ้านๆนี้มาเลยครับบอกเลยครับ ทำได้หมดทุกอย่างครับ ยกเว้นผัดทอดทำบ่เป็นสั่งปอเบา ได้แต่อาหารแบบพื้นบ้านนี่สุดยอดครับนี่ต้มแกงไม่สั่งนี่ครับ ต้มปูต้มปลาลาบปลาลาบพี่สั่งนี่ได้หมดครับ อ่าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ